วันนี้เราก็ได้ขึ้นนะฮะในปริเฉทที่เก้านะฮะเป็นวันแรกที่เราขึ้นปริเฉทเก้า ปริเฉทเก้าเล่มที่หนึ่งจะเป็นในส่วนของสมถกรรมฐานนะครับในส่วนหลักสูตรนี้เนี่ยจะเป็นหลักสูตร อภิธรรมเพื่อการปฏิบัตินะในส่วนของอภิธรรมมัตถสังคหะณวัดพระธาตุหนองสามหมื่นนะครับส่วนในอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับในส่วนของสมถกรรมฐาน นะครับอย่างที่บอกว่า เป็นส่วนของการถ้าเรามองเรื่องของอารามณิกะ ภาวนากรรมฐานกับ อารามณกรรมฐานนั่นคือกรรมฐานมีสองอย่างที่เราจะเรียนกัน ในส่วนของกรรมฐานของผู้รู้อารมณ์ก็คืออารามณิกะภาวนากรรมฐานกับ อารามณ กรรมฐานแยกกันออกไหมครับ ลองลองลองช่วยกันดูว่ากรรมฐานสองอย่างทุกท่านต้องรู้นะครับเพราะว่า ถ้าผู้รู้อารมณ์ของเราไปรู้อะไรเอ่ย รู้อารมณ์ที่เป็นนามรูปวิปัสสนานิพพานคนที่รู้คือ อารามณิกะก็คือตัวจิตเพราะนั้นคนรู้เนี่ยมีกี่สภาวะ คนที่ไปรู้ มีรู้กับหลง พอนึกออกไหมครับ รู้ก็คือสติสัมปชัญญะของเราแต่ถ้าหลงไปก็คือตัณหาทิฏฐิมานะ หลงไปหลงไปกำหนดอารมณ์ ฉะนั้นก็คือถ้าเผื่อว่าเราใช้ผู้รู้อารมณ์ที่ผิดสภาวะโดยการที่ไปกำหนดสมถกรรมฐานที่เป็นอารมณ์กรรมฐาน เราจะไม่สามารถเข้าถึงอัปปนาได้ นะครับแล้วก็จะไม่เป็นบาทฐานสู่วิปัสสนาได้นะครับนั่นก็คือเป็นส่วนที่เราศึกษาปริเฉทแปดมาเพื่ออะไรครับฝึก อารมณิกะแล้วนะครับตอนนี้คือการปรับฐานจิตของเราแล้วแล้วตอนนี้อนุมานว่าเราเรียนสมถกรรมฐานเนี่ย จิตของเราที่จะไปบริกรรมภาวนาเป็น มหากุศล ดวงใดดวงหนึ่งในแปดดวงนะอันนี้ก็คือขอให้เราอนุมานไว้ก่อนว่าต้องใช้มหากุศลจิตแปดดวงใดดวงหนึ่งนะครับเรามาดูนะครับว่า ในส่วนปริเฉทเก้าเราจะ มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ในส่วนปริเฉทเก้ามีสองส่วนคือ สมถกรรมฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของวิปัสสนากรรมฐานมีสองส่วนนะครับ เรามาศึกษาในส่วนของสมถกรรมฐานก่อนก็คือมีตัวเลขที่ทุกท่านจะต้องจำคือ สิบ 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่จำให้มั่นนะครับ สิบ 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ทุกคนลองไม่มองกระดานนะครับสิบ สิบ สิบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่อันนั้นผมจะชอบมีตัวเลขให้จำนะครับเพราะว่าพอจำตัวเลขแล้วทุกอย่างมันง่ายหมดเลยมันปัจจัยยี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ดนะครับสิบแรกคืออะไรเรามาดูนะครับสิบแรกคือกสิณสิบ สิบที่สองอาสุภะสิบ สิบที่สามอนุสติสิบ สี่ อาอัปปมัญญาสี่ หนึ่ง อาหาเร อาหาเรปฏิกูลสัญญาแล้วก็อีกหนึ่งคือจตุธาตุววัฏฐานสี่อีกสี่คือ อรูปกรรมฐานนะครับดังนั้นเวลาที่เรา นึกถึงสมถกรรมฐานสี่สิบในเจ็ดหมวดตัวนี้เจ็ดหมวดนะครับก็คือสิบ สิบ สิบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่อ่าทีนี้ถ้าเราไม่ดู นะสิบแรกคือ กสิณสิบ สิบสองอสุภะสิบสาม อนุสติสิบ สี่ มันสี่หนึ่ง อาหาเลปฏิกูลสัญญาอีกหนึ่ง จตุธาตุววัฏฐานสี่อรูปกรรมฐานอันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะฮะงั้นตัวเลขตรงนี้ก็คือเจอหน้ากันก็ส่งได้สิบ สิบ สิบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่อ่านั้นเรามาดู ในสิบ สิบ สิบ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่เนี่ยในส่วนของเจ็ดหมวดนี้เนี่ยจะแยกเป็นสองส่วนคือปริตตสมถะ สิบหมวดนะครับแล้วก็มหคตสมถะสามสิบเรามาดูเอาเอาสิบ สิบ สิบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่มาแยกเราจะได้เห็นการแยกของปริตตะและ มหคตสมถะนะครับกสิณสิบเป็นอะไรเอ่ยถ้าเราดู เป็นมหคตะแปลว่าเข้าถึงอัปปนานะครับมหคตะสิบนะครับอสุภะ เป็นมหาคตะอนุสติ อ่าถ้าเผื่อเป็นมหคตะเป็นไงเอ่ยต้องเป็นอ่าแปดข้างต้นก็คือเป็นปริตตะ ให้จำไว้นะครับว่าอนุสติเนี่ยให้จำไว้ตอนนี้เรายังไม่เรียนให้จำไว้ก่อนก็คือ ตี สีจาเทอุมะกาอา ทุกคนจดเลยครับตี สี จาเท อุมะกาอา จดไว้ตรงอนุสติก็ได้ครับตีสีจาเทอุมะกาอา เพราะว่าเดี๋ยวพอเราส่งข้อไปส่งข้อมาเราจะได้เข้าใจตีคือ พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเรียกว่าตี เรียกให้ง่ายๆนะครับย่อตีสี จริงๆติก็ได้แต่ตีจะเข้ากับสี ศีลานุสติตีสีจาจาคาเทเทวตาตีตีสีจาเทอุอุปสมา จิตีสีจาเทอุมะ กาอานะครับ พออนุสติข้างต้นข้างต้นนี่คืออะไรบ้างครับ ตีสีจาเทอุมะ ยังไม่อุมะ แปดนะตีคือตีสีจาเทอุมะแปด ยังไม่รวมกาอาเพราะว่าเราก็พูดถึงอนุสอนุสติข้างต้นแปด ตีสีจาเทอุมะ แปดแล้วนะครับใช่ไหมเอ่ย ตีสีจาเทอุมะ ไม่ฮะกากาจะเป็นเอ่อส่วนของเป็นมรรคตะ ถ้าแปดตรงนี้ก็คือตีคือสามนะตีสีจาเทอุมะแปดนะ อ่าแล้วมาดูนะครับว่ากาอยู่ไหน อ่าทุกคนได้ได้หรือยังเอ่ย กาจะอยู่ในส่วนของมหคตะกายคตาสติอยู่ในส่วนของมหคตะสมถะ กาแล้วก็เป็นอา ตำแหน่งตรงนี้ก็มีส่วนนะครับว่าทำไมเอาอาไปไว้ข้างบนเอากามาไว้ข้างล่าง อ่ายังไม่รู้ตอนนี้ก็ได้แต่ให้รู้ว่าฌานหรือตัวสมถะเขาจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะในส่วนของได้ถึงฌานห้ากสิณสิบอานาปานสติหนึ่งถึงฌานห้า อสุภะสิบกายคตาสติหนึ่งถึงฌาน หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอัน ได้ไหมครับตีสีจาเทอุมากาอา อ่านะครับหลังจากนั้นเป็นอะไรครับอัปปมัญญาเป็นอะไรเอ่ย อ่าเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในไหนครับมาคตะหรือปริตตะ มาคตะนะครับต่อไปเป็นอาหารเล หนึ่งนี้อยู่ใน ปริตตะเพราะว่าไม่ได้ฌานจตุธาตุได้ฌานไหม อ่าให้เดาไปเลยไม่เดาก็คือบอกเลยว่าไม่ได้ฌานนะครับเพราะว่าปัญญาเขาแรงมากทำให้สมาธิไม่ถึงอัปปนานะครับอรูปอรูปะอรูปกรรมฐานได้มาคตะ นั้นก็จะได้ อนุอนุสติข้างต้นแปดก็คือตีสีจาเทอุมะได้แปดอันอาหารเลหนึ่งแล้วก็จตุธาตุหนึ่ง สิบนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นมาคตะสมถะสามสิบนะครับอ่านี่เรามาดูต่อ
อาจารย์ขอ
ครับ
ปริตตสมถะ
ปริตตะแปลว่าน้อยแปลว่า ใช่ไหมครับแปลว่าเล็กน้อย เล็กน้อยคือไม่ไม่สามารถได้ถึงอุปจาระแต่ว่าไม่เข้าถึงอัปปนานะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูวิปัสสนากรรมฐานที่เราจะศึกษากันในส่วน ปริเฉทเก้านะครับเราจะศึกษาในส่วนของสังขารปริคันหนกะวิปัสสนา นะตรงนี้เป็นส่วนของ วิปัสสนาที่มีการกำหนดรู้สังขารธรรมการกำหนดรู้สังขารธรรมนี่ก็คือถามว่าสังขารธรรมกับรูปนามต่างกันไหม ต่างกันไหมครับ สังขารธรรมรูปนามเราชอบพูดรวมกันนะจริงๆเบื้องต้นเนี่ยญาณะเวลาเขารู้เนี่ยก็จะรู้รูปนามก่อน พอเรารู้รูปนามแล้วเนี่ยพอเห็นเหตุปัจจัย เขาจะเห็นรูปกับนามเป็นอย่างเดียวกันคือ สังขารคำว่าสามัญญะหรือไตรลักษณ์เนี่ยจะต้องมีสามัญญะลักษณะ จึงไม่ใช่รูปกับนาม ถ้ารูปกับนามเป็นวิเศษะอันสามัญญะจะไม่ปรากฏ นึกออกไหมครับดังนั้นวิปัสสนาตรงนี้จึงบอกว่า กำหนดรู้สังขารธรรม สังขารธรรมที่มาจากรูปนาม เราจะเห็นรูปนามเพราะปัญญายังไม่กล้าจึงเห็นนามอย่างหนึ่งรูปอย่างหนึ่ง เมื่อไหร่เห็นเหตุปัจจัยเราจะเริ่มเห็นความเหมือนกันของรูปและนามที่เรียกว่าสังขารจะเห็นว่าทั้งรูปและนามเป็นไงเอ่ยไม่เที่ยงทั้งรูปและนามเป็นทุกข์และเป็นอนัตตานั่นคือเห็นสังขารนะครับส่วนผลสมาบัติวิปัสสนาคืออะไรเอ่ย เป็น อ่าก็คือเป็นผลสมาบัตินะก็คือหมายความว่าจะเข้าผลสมาบัติต้อง เจริญวิปัสสนา ก็คือเจริญวิปัสสนาเพื่อเข้า ผลสมาบัติเข้าสภาวะนิพพานที่ตัวเองเคยได้แล้ว นะครับแต่ว่าต้องอาศัยวิปัสสนา จะต้องมีกำลังในการที่จะเข้าผลผลพระสมาบัตินะครับส่วนนิโรธสมาบัติวิปัสสนา ก็คือวิปัสสนาที่ ก็คือพูดง่ายๆว่าการเข้านิโรธก็คือจะต้องเข้าทั้งสมถะและ วิปัสสนาก็คือเข้าฌานหนึ่งจนกระทั่งถึงอากินจัญญาโดยสลับกับการพิจารณาสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาสลับกันนะครับอันนี้เราไปศึกษาโดยละเอียดอีกทีหนึ่ง ส่วนวิปัสสนาที่เราจะศึกษาอีกอันหนึ่งเนี่ยในหมวดตรงนี้แหละนะแต่ว่าขยายเป็นเจ็ด สาม สาม สิบ สาม สามได้ตัวแล้วนะฮะ วิปัสสนาสมถะเราเป็นตัวเลขอะไรเอ่ย สิบ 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่วิปัสสนาเจ็ด สาม สาม สิบ สาม สาม เจ็ดคือวิสุทธิเจ็ด สามคือลักษณะสามลักษณะสามคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอนุปัสสนาคือ ก็คืออนิจจานุปัสสนาคือหมายผู้รู้ ตรงนี้เป็นผู้รู้อารมณ์แล้วนะครับอันนี้คืออารมณ์อนุปัสสนาสามคือศึกษาเรื่องของผู้รู้อารมณ์ที่เป็นอนุปัสสนาเจ็ดนะจะมาดูกันอีกทีหนึ่งอนุปัสสนาสามอันนี้แสดงสามแต่ว่าจริงๆแล้วมีถึงเจ็ดนะครับแล้วก็วิปัสสนาญาณสิบทำไมสิบเอ่ย ญาณโสรสญาณมีเท่าไหร่ครับโสรสสิบหก วิปัสสนาญาณสิบตั้งแต่ไหนถึงไหน ญาณหนึ่งญาณสองยังไม่ใช่นะโดยเป็นการสงเคราะห์แต่ตั้งแต่ญาณสามคือสัมมาสนญาณ ถ้าสิบก็คือถึงญาณเท่าไหร่ครับสิบสอง สามถึงสิบสองเนี่ยสิบญาณเรียกว่าวิปัสสนาญาณสิบถ้าวิปัสสนาญาณเก้า เท่าไหร่เอ่ยจากไหนถึงไหน อุทยพยญาณก็คือเป็นการเห็นความเกิดดับแท้ๆเห็นความดับแท้ตรงนี้คือเอาโดยอุกฤษนะแต่ว่าถ้าโดยลักษณะของ ในโสรสญาณเนี่ยเรานิยมพูดถึงวิปัสสนาญาณสิบเพราะสัมมาสนญาณเป็นอนุมานญาณ เป็นการเห็นไตรลักษณ์ที่ไม่แท้แต่ว่าสามารถอนุมานเห็นไตรลักษณ์นะครับที่เกิดขึ้นจากข้างในนะไม่ใช่คิดจากข้างนอกนะครับอ่าเจ็ดสามสามสิบสามวิโมกข์คือ การหลุดพ้น นะหลุดพ้นด้วยการพิจารณาสังขารโดยความไม่เที่ยงก็อย่างหนึ่งโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นอนัตตาก็อย่างหนึ่งดังนั้นวิโมกข์ก็คือ คือผลนะฮะก็คือการหลุดพ้นนะวิโมกข์ส่วนวิโมกขมุขคืออะไรครับ ประตูมุขคือประตูอันนั้นถ้าเผื่อว่าหลุดพ้นด้วย การพิจารณาสังขารด้วยความเป็นอนิจจัง วิโมกขมุขตรงนั้นเรียกว่าอนิมิตานุปัสสนา ก็คือคล้ายๆกับว่า มันจะมีประตูในการออกก็คือถ้าพิจารณาอนิจจาก็เป็นประตูหนึ่ง พิจารณาทุกขังก็เป็นประตูหนึ่ง วิโมกข์ก็เลยเรียกตามชื่อของประตูนะแล้วก็ส่วนของอนัตตาก็จะเป็นชื่อประตูหนึ่งนะเป็นเรื่องของสุญญตะวิโมกข์ นะถ้าเกิดหลุดพ้นได้จากพิจารณาสังขารด้วยความเป็นทุกข์ก็อัปปะนิหิตะวิโมกข์ ถ้าเป็นหลุดพ้นด้วยอนิจจังก็เป็นอนิมิตะวิโมกข์นะครับจะเป็นแบบนั้นดังนั้น เจ็ด สาม สาม สิบ สาม สามนะอ่ะทวนอีกทีหนึ่งสมถะ สิบ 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สิบแรกเป็นอะไรครับ กสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบอัปปมัญญาสี่อาหาเรหนึ่งสัญญาหนึ่งจตุธาตุ หนึ่งแล้วก็อารูปกรรมฐานสี่ เจ็ด สาม สาม สิบ สาม สามวิสุทธิเจ็ดลักษณะสามอนุปัสสนาสามวิปัสสนาสี่วิโมกข์สามวิโมกขมุข อ่าโอเคนั่นผ่านแล้วนะหน้าแรก มีเรื่องที่ต้องให้จำแล้ว มาดู พระบาลีในส่วนของปริเฉทเก้านิดหนึ่งนะครับ นะพระบาลีก็มีส่วนในการที่พระอนุรุทธาจารย์ท่านได้ขยายในส่วนของตัวปริเฉทเก้านะครับในส่วนวิปัสสนาอย่างที่บอกว่ามีตัวเลขเจ็ด สาม สาม สิบ สาม สามนะครับสมถกรรมฐานก็จะเป็นตัวเลขสิบ สิบ สิบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับพระบาลีที่หนึ่งจะเป็นคำปฏิญญาของพระอนุรุทธาจารย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน พระบาลีที่สองแสดงสมถะเจ็ดหมวดนะครับ และมาดูในส่วนของสมถะเจ็ดหมวดตรงนี้ก็จะมีส่วนของปริตตะสมถะสิบมคตะสามสิบนะครับแล้วก็จริตหก ภาวนาสามนิมิตสามนะครับแล้วก็อภิญญาห้าเรามาดูว่าพระบาลีที่สามเนี่ยจะแสดงจริตหก เราจะศึกษาทุกบาลีเลยนะครับพระบาลีแรกที่หนึ่งพระบาลีที่สองพระบาลีที่สามแสดงเรื่องจริตหกพระบาลีที่สี่แสดงเรื่องของภาวนาสามนะครับแล้วก็ตามด้วยนิมิตสามคือพระบาลีที่ห้า นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของพระบาลีที่หกจะเริ่มแสดงกสิณ นะกสิณสิบเพราะว่า จากกสิณตรงนี้จะเริ่มเอาไปใช้กับ เอ่อ อย่างอื่นด้วยเลยต้องแสดงกสิณสิบในพระบาลีที่หกก่อนเพื่อจะให้เห็นเรื่องของการภาวนาเรื่องของนิมิตนะครับพระบาลีที่เจ็ดนะแสดงเรื่องอสุภะนะครับพระบาลีที่แปดอานาปานสติกายคตาสติแล้วก็อนุสติข้างต้นก็คือไล่เจ็ดหมวดก่อนนะครับก็คือสิบ สิบ สิบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับแล้วก็อัปปมัญญาพระบาลีที่เก้านะพระบาลีที่สี่ก็คืออาหารเล จตุธาตุสิบเอ็ดแล้วก็อารุปปะสิบสองพอแสดงเจ็ดหมวดครบนะครับก็จะแสดงในส่วนของพระบาลีที่สิบสามคือกรรมฐานทั้งสี่สิบที่แสดงไปแล้วโดยจริตหก นะครับโดยจริตหก หลังจากนั้นก็มาแสดงพระบาลีที่สิบสี่ก็คือกรรมฐานสี่สิบที่แสดงไปแล้วโดยภาวนาสาม นะครับพระบาลีที่สิบห้าคือกรรมฐานสามสิบที่เข้าถึงอัปปนานะครับ แล้วพระบาลีที่หก ที่สิบหกก็คือกรรมฐานสี่สิบนั่นแหละโดยนิมิตสาม นะครับพระบาลีที่สิบเจ็ดก็คือภาวนาสามนิมิตสามจนกระทั่งถึงปฐมฌานนะเรามาศึกษากัน พระบาลีที่สิบแปดก็คือฌานเบื้องสูงในการฝึกวสีทั้งห้า พระบาลีที่สิบเก้าคือแสดงอัปปมัญญาและอารุปปะสุดท้ายนะยังไม่สุดท้ายก็คือพระบาลีที่ยี่สิบแสดงกรรมฐานสิบที่ได้เพียงอุปจารสมาธิ พระบาลีที่ยี่สิบสองก็คือการเกิดขึ้นของอภิญญายี่สิบเอ็ดนะครับการเกิดขึ้นของอภิญญาและสุดท้าย นะครับเป็นการแสดงอภิญญาทั้งห้า นะอภิญญาห้ามีอะไรบ้างเอ่ย อ่าเดี๋ยวค่อยศึกษากันก็ได้ มีใครตอบได้ไหม อิทธิวิทะอ่าอิทธิวิทะเป็นต้นอิทธิวิทะแล้วก็ ทิพโสตะก่อนแล้วก็เป็น เจโตหรือ ปรจิตตวิชานะนะนะเจโตอันเดียวกันสามแล้วนะสี่คือ สี่ก็คืออะไรเอ่ย อิทธิวิทะ นะทิพโสตะ เจโตปริยญาณหรือว่า เจโตปริยญาณสามนั่นเลยเนาะ จากทิพจักขุ สี่เองแล้วอะไรห้าเอ่ย ปุเพโทษทีปุเพนิวาสานุสติญาณก็คือปุเพก่อนนะปุเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็ทิพจักขุนี่คืออภิญญาห้าคืออิทธิวิทะทิพโสตะเจโตปริยญาณแล้วก็ เมื่อกี้ปุเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็ตัวทิพจักขุส่วน เราจะแสดงกันเจ็ดนะห้าหรือเจ็ดเจ็ดก็คือเอาทิพจักขุมาขยายอะไรเอ่ย ยถากรรมูปะคะที่เป็นไปเพราะกรรมต้องใช้ทิพจักขุด้วยแล้วก็อนาคตัง เพราะว่าจะต้องดูว่า บุคคลนั้นอยู่ที่ไหนโดยใช้ทิพจักขุและถึงจะไปใช้ยถากรรมูปะคะหรือว่าจะไปใช้อนาคตังสญาณนั่นดูอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือเป็นเรื่องของเนื้อหาที่เราจะศึกษากันในส่วนของสมถกรรมฐานทั้งสี่สิบ